เดินเล่นยามเย็นนี่เพิ่ง6 โมงเองนะคะ แต่ฟ้านี่แบบว่าครึ้มแล้วอ่ะ ก่อนจะให้ออกมาเร็วกว่านี้ก็ยังแดดจ้าอยู่เลย เออ สภาพท้องฟ้าก็คือทำตัวเหมือนหน้าหนาวแล้วอะแต่ไม่หนาวใช่ไหมหน้าหนาวมันจะมืดเร็วใช่ไหมลูกไปเร็วเดี๋ยวยุงกัด เออมันมืดแล้วก็ต้องกลับบ้านนะคะเออสนใจพี่สนใจพี่สวัสดีค่ะสนใจพี่อะไป เออไป แต่ไม่หนาวเลยนะคะแต่ว่ามืดแล้ว ไปลูกไปรีบเข้าบ้านกันเข้าห้องเลย หน้าหนาวที่ไม่หนาวแต่มืดเร็วและยุงเยอะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าห้องเลย เดี๋ยวหม่ำอาหารค่ำในห้องนั่งตรงไหน โอเคหม่ำตรงนั้นนะโอเคครับเขาเห็นมามีปิดห้องเขาก็เลยล้มตัวลงนอน ปิดม่านอะไรอย่างเงี้ยยังลูกหนูต้องหม่ำอาหารค่ำก่อนครับลุกมากินลุกมากินงำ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 กินไหมกินเนอะอร่อยอร่อยเออมามีว่างนะโอเค อาหารค่ำนะ ต้องกินซะหน่อยกลางคืนจะได้ไม่หิวครับ เช็ดตัวเสร็จแล้ว นี่คือตะกร้าอุปกรณ์ทำความสะอาดของเตี้ย วันนี้ไม่ได้แปรงฟันนะคะ แปรงฟันวันเว้นวันสลับกับนี่ชาเจล เจลขจัดหินปูนในเจลนี้มันไม่ต้องแปรงก็แค่แต้มแต้มไปที่ฟันของเขา เพราะว่าถ้าแปรงทุกวันอะสงสารเพราะเขาจะแบบเขาไม่ชอบหรอกเขาจะรำคาญอะไรเงี้ยเออก็เลยทำวันเว้นวันนะไอตรงเมื่อเช้าที่เขาเรียกว่าอะไรนิ้วก้อยเหรอเนี่ยนิ้วก้อยข้างขวาของเขาอะค่ะ ที่มันมีแดงๆอะตอนนี้มันจางแล้วนะ มันไม่ค่อยแดงแล้วนะ แต่มามีก็ฉีดสเปรย์นาโนไปให้เขาอีกสักหนึ่งรอบก็น่าจะหายแล้วแหละ วันนี้นอนตรงนี้นะ ที่เมื่อก่อนไม่ได้นอนตรงนี้ เพราะว่าแอร์มันลง แต่เดี๋ยวจะปิดแอร์แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแหละดูเหมือนฝนจะตกด้วยเนาะอ่ะโอเค ปิดแอร์แล้วก็ไม่ต้องห่มผ้าแค่ปิดตาตา แล้วก็หมามีเอาผ้าห่มเขาไปวางไว้ที่นอนเขาแล้วนั่นเผื่อ เดี๋ยวเขาก็จะต้องย้ายไปที่นอนของเขาค่ะ ตอนที่หมามีขึ้นนอนแล้ว แล้วเผื่อกลางคืนเขาอยากจะซุกผ้าห่มเอาละตอนนี้เป็นการนอนหัวค่ำก็นอนตรงนี้ไปก่อน โอเค ตามใจเขาเขาอยากนอนแถวนี้นอนใกล้ๆหมามีฝันดีนะคะ